สวัสดีครับท่านครับ มาเลยครับวันนี้ครับ มาพบกับสุดยอดนางฟ้า crv ครับหนึ่งในร้อยคันหนึ่งในพันคันท่านจะหาแบบนี้ได้หรือเปล่าครับ โปรไฟล์ดีสุดยอดครับ เพียบพร้อมอลังการมากครับผมสมบูรณ์แบบสุดๆครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดครับ รหัสตัวถัง 588 ครับ ออปชั่น สองพันสี่ ปี สองพันสี่ เลยนะครับผมว้าวๆครับ ไปชมกันเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถของสุภาพสตรีครับ มือเดียวมือแรกออกห้างเลยครับ ไม่เคยเปลี่ยนเจ้าของครับผม ซื้อเงินสดด้วยนะครับ ไม่เคยผ่านไฟแนนซ์เลยครับ สุดยอดครับ นี่ฮะ สมุดรับประกัน book service มาครบถ้วนครับผมเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ ทุกๆหมื่นโลตลอดอายุรถเลยนะครับ ตั้งแต่ออกห้างมาเลยครับ กุญแจรีโมทกุญแจสำรองมาครบถ้วนครับผมทำประกันภัยมาตลอดครับ ประกันภัยวิริยะฮะ นี่ครับ ประเภท ห้า ครับผมถึงกลางปีหน้าครับ ใช้ไปเลยครับ ยาวๆครับ และที่สุดยอดก็คือฟิล์ม วี คู ครับผม ติดตั้งฟิล์ม วี คู ฮะ มีใบรับประกันมีใบเสร็จมาครบถ้วนครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ เอาไปเลยครับ นี่ครับ สุดยอดไหมล่ะครับ แบบนี้จะไปหาที่ไหนครับ โปรไฟล์แบบนี้สุดยอดสวยงามอลังการแบบนี้ครับ ไม่ต้องไปหาที่อื่นครับ มีที่นี่คันเดียวในโลกเท่านั้นครับผม ท่านใดสนใจไม่ควรพลาดนะครับ ติดตามชมครับ มาดูเล่มทะเบียนกันก่อนเลยครับ เล่มทะเบียนมาพร้อมๆเลยครับ เอกสารทุกอย่างพร้อมโอนครับผม กุญแจรีโมทและกุญแจสำรองครับ มาครบถ้วนครับ พลิกมาหน้าแรกเลยครับผม มีเพียงหน้านี้หน้าเดียวเลยนะครับ ลำดับที่หนึ่งเท่านั้นเลยครับผม เจ้าของรถนะครับ เป็นสุภาพสตรีครับ อายุ ห้าสิบ กว่าครับ วันจดทะเบียนและวันครอบครองรถครับ เก้า กรกฎาคม สี่เจ็ด ครับ วันเดียวกันครับ ซื้อเงินสดไม่เคยผ่านไฟแนนซ์นะครับ ต่อมาหน้ารายการภาษีครับ เก้า กรกฎาคม ปีหกนะครับ ภาษีไปกลางปีหน้าเลยนะครับ เพียงปีละ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก บาทครับ ต่อมาหน้ารายการบันทึกครับผม มีเพียงออกแทนเล่มเต็มนะครับ เนื่องจากรายการภาษีเต็มนะครับ มีเท่านี้เลยครับนี่ครับ มือแรกป้ายแดงนะฮะ ซื้อเงินสดชัดเจนครับผม สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube Line Application และช่องทางใหม่ล่าสุดครับ TikTok ครับ ท่านใดเล่น TikTok เป็น เอฟ ซี TikTok ก็เข้ามาคุยกันได้นะครับ ใช้ชื่อเดิมเลยนะครับ อุดรรถบ้านหรืออุดร Used Car ภาษาอังกฤษนะครับผม ติดต่อสอบถามกันมาได้มาพูดมาคุยกันได้ครับ เราจะนำรถดีๆคุณภาพครับครับแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอกับทุกท่านครับ รถของเราทุกคันครับ สภาพสวยพร้อมใช้เอาไปใช้งานได้เลยครับ และเรามีบริการ Delivery ด้วยครับผม จัดส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับ และนอกจากนั้นเรายังรับซื้อรถบ้านสภาพดีครับ ทุกรุ่นทุกคันทุกราคา เก๋งกระบะญี่ปุ่นยุโรปครับ ท่านใดมีรถต้องการขาย มีรถญาติพี่น้องเพื่อนฝูงต้องการขายติดต่อสอบถามมาได้ครับ เรามีค่าแนะนำให้ด้วยนะครับ โอเคครับมาเลยครับวันนี้ครับ ภูมิใจเสนอจริงๆเลยครับผม Honda crv คันนี้ครับ สุดยอดนางฟ้าหายากครับหนึ่งในพันคันหนึ่งในหมื่นคันท่านจะหาแบบนี้ได้หรือเปล่าครับ โปรไฟล์ยอดเยี่ยมสุดๆครับ ฟังไปเรื่อยๆนะครับ อย่ากระพริบตาครับผม คันนี้ครับ เป็นรถยนต์ Honda crv ครับ สองจุดศูนย์ E i-VTEC ครับ โฟร์ Wheel Drive ครับ ปี สองพันสี่ ครับ หรือ สองห้าสี่เจ็ด ครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ รหัสตัวถัง 588 ครับผม สวยงดงามมากๆเลยนะครับผม คันนี้ครับ รถบ้านแท้ๆครับ มือแรกมือเดียวออกห้างครับ ท่านเจ้าของเป็นสุภาพสตรีนะครับ ใช้งานมามือเดียวครับ ซื้อเงินสดเลยนะครับผม ไม่เคยผ่านไฟแนนซ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซื้อสดครับ เล่มสวยๆ หน้าเจ้าของหน้าเดียวมือเดียวเลยครับผม ว้าวๆเลยครับ นี่ครับ สวยงดงามสุดๆเลยนะครับผม นี่คันนี้ครับ งดงามมากๆครับ สภาพตัวถังครับ เดิมบางสนิททั้งคันครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มีชนยินดีรับคืนครับ บอดี้สวยๆบางๆ สีสวยมากๆครับผมนี่ครับ สีสวยกริบเลยนะครับผมเงาวับตาแตกเลยนะครับผม นี่ผมมานี่รถมาแบบนี้เลยนะฮะ ผมไม่ได้มาเก็บสงเก็บสีนะครับผม นี่ครับ สวยงามหมดจดเลยนะครับผม สีสวยมากๆ สีหายากเลยนะครับ นี่บอลฟ้าตัวนี้ครับผม ว้าวๆเลยนะครับ งดงามสุดๆเลยครับ ดูนะครับผม สวยมากครับ แทบไม่มีริ้วรอยแดงสิ้นนะครับ สภาพสีอยู่ในเกณฑ์ราวๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม นี่ครับ เก้าสิบห้า อัพเลยนะครับ รับรองครับ ไม่ต้องไปเก็บสงเก็บสีนะครับผม ยางนี่สวยๆเลยนะครับผม นี่ฮะ ดูฮะ สภาพยางครับผม ยาง Bridgestone ครับผม ปี สองพันสิบเก้า ครับ สวยๆ สี่เส้นเลยนะครับ จาก B-Quik เลยครับผม อ่า มีใบรับประกงประกัน B-Quik มาด้วยนะครับผม นี่ครับ สภาพยางสวยๆ ดอกหนาๆเลยนะครับผม งดงามมากเลยครับผม นี่ครับ คันนี้ครับผม service อย่างดีครับผม เข้าศูนย์บริการทุกระยะนะครับ ทุกๆหมื่นโลครับผม ประวัติในเล่ม book service มีครบถ้วนครับผม ท่านไป run ประวัติต่อได้เลยนะครับ ถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องทุกอย่างดูแลด้วยศูนย์บริการ Honda นะครับ ประวัติพร้อมครับผม และทำประกันภัยมาตลอดครับ ตอนนี้เป็นประกันวิริยะประเภทห้านะครับผมถึงกลางปีหน้าเลยนะครับ เดือนมิถุนาครับผม นี่ และสุดยอดอีกอย่างคือฟิล์มวีคูฮะ ท่านจะไปหาที่ไหนครับ รถที่ติดฟิล์มวีคูมาครับผม ใบเสร็จยังอยู่ ใบรับประกันยังอยู่ครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท คันนี้ครับ คันเดียวเท่านั้นเลยนะครับผม นี่ครับ รถสวยๆแบบนี้ครับ คงจะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ นี่ครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะติดตามชมกันให้จบนะครับมีถึงการทดลองขับอะไรด้วยนะครับผมสุดยอดมากครับนางฟ้าสวยกริปคันนี้ครับชมกันต่อครับ มาชมความงดงามในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับห้องโดยสารนี่สวยสดงดงามจริงเลยครับผม สภาพนางฟ้าจริงเลยครับดูครับไม่มีโทรมเลยครับผม ว้าวๆเลยครับ มาดูเลขไมล์กันก่อนครับเลขไมล์วิ่งมาเพียง สองแสนสี่พัน กิโลครับผมนี่ครับ ไมล์แท้ๆมาแบบนี้เลยนะครับจากเจ้าของครับ นี่ใช้งานน้อยเลยนะครับผมสำหรับรถอายุขนาดนี้ครับเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะครับเช็คประวัติศูนย์ได้ครับบันทึกเลขไมล์ไว้ทุกระยะเลยนะครับผม book service ครบครับ นี่ตัวท็อปครับผมแอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส ครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อครับ นี่ครับดูครับพวงมาลัยสวยแจ่มเลยนะครับผม เดิมๆมานี่มันมีลอกมานิดๆหน่อยๆครับผมผมเป็นคนประเภทต้องการความ perfect ฮะจัดเลยฮะปลอกแบบสวยๆเลยครับ Type R เลยฮะนี่ปลอกสวยๆแพงๆเลยครับผม Type R ใส่ไปด้วยครับ ใช้งานนี่จะได้เพลินตาครับผมนุ่มๆเลยฮะ นี่ดูครับแผงข้างแผงสวิตช์ครับผม ปี สองพันสี่ แท้นะครับผม นี่ครับ ดูครับแผงคงแผงข้างสวยงามฮะดูเบาะนี่เดิมๆฮะ เบาะหนังแท้จากศูนย์เลยนะครับชมครับผม นี่ครับ นี่ เปิดเพลงจาก YouTube นะฮะนี่เชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ เล่น บูอ่า YouTube ได้เชื่อมต่อบลูทูธรับส่งรับสายได้หมดครับ นี่ฮะ ดูฮะภายในสวยๆแจ่มๆแบบนี้ครับผม สภาพสวยๆเดิมๆสดๆเลยฮะ นี่ครับ นี่ เครื่องเล่นนะฮะนี่จอเต็มเลยครับผม เจ วี ซี นี่เชื่อมต่อบลูทูธเห็นไหมฮะ นี่ครับ เชื่อมต่อไว้นะฮะนี่ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ครับ อืมแอร์เย็นเพลงเพราะ อ่าเพราะๆเลยฮะ นี่ฮะรับส่งรับสายได้หมดครับผม ดูฮะ สวิตช์แอร์นี่ไม่มีโทรมเลยฮะรถดูแลดีจริงๆครับผม สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับชมครับ ว้าวๆเลยครับสภาพแบบนี้ครับ ใครได้ไปนี่สุดยอดเลยนะครับโอเคครับติดตามชมกันต่อครับ เปิดประตูหน้าขวาครับประตูขับครับ อืมเสียงปิดประตูเพราะมากๆครับ หนักแน่นครับไม่มีหลวมไม่มีตกนะครับ ตัวออปชั่น สองพันสี่ นะครับนี่ดูให้ดีครับจะมีสวิตช์สองตัวนี้ฮะสวิตช์ central lock นะครับผมนี่ครับ นี่ฮะเปิด central lock จากในรถได้ครับ แล้วก็จะมีตัวพับกระจกไฟฟ้าครับปุ่มนี้ครับผมนี่ครับ นี่ที่เพิ่มมาจากตัวออปชั่น สองพันสอง หรือ สองพันสาม ต้นปีนะครับสองปุ่มนี้จะไม่มีมานะครับดูกันให้ดีนะฮะ นี่ครับ ว้าวๆเลยฮะ ระบบไฟฟงไฟฟ้าครับ ทดสอบเลยฮะ กระจกไฟฟ้า นี่ครับ บานคนขับจะเป็นออโต้นะครับ ใช้งานได้สมบูรณ์ครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มาดูภายในกันต่อเลยครับ ภายในสวยสดแจ่มมากๆครับผม ดูฮะ ไม่มีโทรมเลยนะครับ นี่ครับ งดงามเลยนะฮะ เบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานนะครับ เดิมๆครับ นี่ครับ จะมีริ้วรอยธรรมชาติของหนังแท้บ้างนะครับ ตามอายุครับ แบบนี้นี่จัดว่าสวยแล้วนะครับ นี่ ผมไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะฮะ ไม่ต้องไปกงไปเก็บนะครับ นี่ครับ เบาะสวยๆเนียนๆแบบนี้ครับผม นี่ครับ มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆครับ นี่ครับ โอ้พรมปูรถนี่ยัง work แล้วยังสดอยู่เลยครับผม มาครบถ้วนครับผม นี่สติกเกอร์ครบถ้วนครับผม ไม่เคยแกะนะครับ นี่ฮะ ดูเลยครับ ประตูสวยทุกบานนะครับผม อืม สวยจริงๆฮะ ดูฮะ ภายนงภายในครับ เดิมๆ ใสๆครับ เบาะหลังนี่สวยมากเลยฮะ อาจจะแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยด้วยซ้ำครับผม ดูฮะ แจ่มสุดๆเลยฮะเนี่ย ครับผม สวยมากครับ หาตัวเทียบยากครับบอกเลยครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ ดูฮะ น้ำแอร์ฮะ จอดติดเครื่องไว้สักสองชั่วโมงได้แล้วมั้งเนี่ย เออ ดูฮะ แอร์เย็นเฉียบ น้ำแอร์ระบายดีมากครับ นี่ครับ ตรงประตูครับ เสียงเพราะหมดครับผม ไม่หลวมไม่ตกนะครับ อ่า นี่เอกสารอยู่นี่ฮะ เอกสารคู่ไม้คู่มือรถ อันนี้ใบรับประกัน วี คู ครับ นี่ครับ ใบส่งใบเสร็จ อืม อันนี้ B Quick ฮะ ยางครับผม รับประกันยาง สมุดคู่มือดูฮะ อันนี้ประกันภัยวิริยะครับผม นี่ครับ นี่ถึง นี่เดือนหกปีหกหกเลยฮะ เห็นไหมฮะ ประกันภัย นี่ฮะ นี่ book service ครับผม เข้าศูนย์ ทุกระยะจริงครับ ชมครับ นี่ครับ ดูฮะ ตั้งแต่ออกรถมาเลยฮะ ดูฮะ นี่ครับ เข้าศูนย์ครบถ้วนครับผม โอ้โห เยี่ยม สภาพแบบนี้ ดูฮะ นี่ครับ เข้าศูนย์ล่าสุดนี่ สองแสนหนึ่งพัน กิโลนะครับ นี่ครับ นี่เข้าศูนย์ล่าสุด สองแสนหนึ่งพัน โล ตอนนี้ สองแสนสี่พัน โลครับ ใช้ไปเลยครับ อีกเกือบเกือบหมื่นโล สองแสนหนึ่ง ค่อยไปเข้าศูนย์นะฮะ ไปรันประวัติต่อเลยครับผม ประวัติครบๆแบบนี้ฮะ สุดยอดมากคันนี้ เยี่ยมจริงๆครับผม อ่า ไปดูกันต่อครับผม ชมครับ ครบถ้วนมากครับผม นี่ฮะสภาพเบาะ ประตูซ้ายขวาอะไรไม่เคยแกะนะฮะ นี่พรมเพิ่มนี่ครบถ้วนเลยนะฮะดูฮะ ใสมากครับ เยี่ยม ประตูแน่นๆทุกบานนะครับดูฮะถุงด้านหลังนี่ไม่มีการฉีกขาดนะฮะ ใช้งานรักษามากๆเลยครับผม ดูฮะ อืม ว้าวครับสวย นี่ฮะโอ้โหเบาะหลังนี่เทพมากครับ เทพๆเลยฮะ พับบ่งพับเบาะได้เลยนะครับนี่ครับรถอเนกประสงค์ครับผม ว้าวเลยนะครับพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ นี่ครับเยี่ยมยอดมากเลยครับผม โอ้เยี่ยมสุดๆครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ มาชมมุมมองด้านท้ายกันต่อเลยนะครับด้านท้ายนี่สวยเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะครับผม crv Gen สอง ครับ นี่ครับชมเลยครับผมไฟท้ายนี่ สวยใสเลยนะครับแบ๊วๆเลยครับผมนี่ครับ ไม่มีโทรมนะครับผม ฝาครอบยางอะไหล่มาครบครับผม นี่ฮะสวยงามเป็นเอกลักษณ์มากครับยางอะไหล่อยู่ด้านนอกตัวถังนะครับ นี่ครับ นี่เสน่ห์ของเขาเลยนะฮะรุ่นนี้ครับผม ไฟท้ายสวยงามนะครับ ไม่มีโทรมครับเอสติกเกอร์ I am V Cool เนี่ยครับ อ่าติดฟิล์ม V Cool มาต้องได้สติกเกอร์แบบนี้มานะฮะ นี่ครับ ว้าวๆเลยครับคมกริบครับผมเปิดเลยครับเปิดเหมือนเปิดประตูบ้านนะครับ Gen สองฮะนี่ครับถ้ารุ่นถัดไปจะไม่เป็นแบบนี้แล้วนะครับ อ่ามาดูกันต่อเลยครับ ท้ายสวยงามบอดี้เดิมสนิทนะครับทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมครับไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมมีชนยินดีรับคืนครับ นี่ครับดูเลยนะครับผม ประตูนี่ครับน็อตประตูนี่ไม่ขยับเลยฮะไม่เคยแกะแดงสิ้นครับผม นี่ครับ เครื่องไม้เครื่องมือครบถ้วนนะครับ ไม่โทรมเลยครับผมสวยมากนะฮะนี่รถอเนกประสงค์ครับกว้างขวางมากครับผม นี่ครับ ชมเลยนะฮะนี่ มีแผ่นปิดห้องท้ายฮะเรียบร้อยมากครับผมนี่รถสวยๆเลยครับผม ไม่เคยติดแก๊สนะครับใช้น้ำมันล้วนอย่างเดียวครับรถสุภาพสตรีครับนี่ไม่เคยติดแก๊สครับ ว้าวๆเลยครับแจ่มสุดๆครับผม สภาพอย่างนี้ครับหายากแน่นอนนะครับโอเคครับติดตามชมกันต่อครับ ภาษีนะครับนี่กลางปีหน้าเลยฮะกรกฎาคมปีหกหกครับ ใช้ไปเลยครับยาวๆครับผม มาดูหน้าตาความหล่อกันเลยครับผม นี่ครับ ดูได้เลยนะครับหน้าตาหล่อๆคมๆเลยนะครับผมนี่ครับ ชมเลยครับผมไฟหน้าไฟตาครับชมครับ นี่ครับ ไฟตัดหมอกสวยใสมากเลยครับผมกริบๆจริงๆครับผมเส้นสายดูฮะกระจังหน้าโครเมียมครับผม ดูครับเส้นสายคมกริบเลยนะครับผม นี่ครับ ไฟไฟสวยหมดครับผม ห้องเครื่องครับผม สวยเดิมสนิททุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมครับเพจครบสติกเกอร์ครบเลยนะครับผม นี่ครับไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับมีชนยินดีรับคืนครับ นี่ครับนี่ฮะสติกเกอร์นี่รอยสแตมป์บนคานตัวเลขนี่ครับ นี่ครับซ้ายขวาน็อตไม่มีขยับนะครับผม นี่ครับ โอ้ว้าวเลยครับผมนี่รหัสตัวถังครับเลขตัวถัง ห้าแปดแปดนะครับนี่ครับ นี่ สมบูรณ์จริงๆฮะสวยจัดฮะนี่เพจครับผม นี่ครับ ดูเลยนะครับผมใส่กริปเลยนะครับผม นี่ฮะ โอ้โหสติกเกอร์มอกครบมากเลยครับสติกเกอร์นี่ไม่มีโซมไม่เปื่อยยุ่ยเลยนะครับ นี่ครับ กระโปรงอะไรเดิมฝาเดิมหมดครับผมสติกเกอร์ครบ ดูน้ำแอร์น้ำแอร์หยดติ๋งติ๋งติ๋งฮะดูฮะแอร์เย็น เย็นฉ่ำนะครับนี่ผมจอดถ่ายคลิปเป็นชั่วโมงแล้วนะฮะจะสองชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันครับผมเครื่องยนต์ i-VTEC ครับ สองพัน ซีซี ครับเดิมๆเลยครับผมฟังเสียงเครื่องครับ เสียงเครื่องรอบเดินเบานิ่งสนิทมากครับผม นี่เดินเพราะๆเลยนะครับผมรถเข้าศูนย์ทุกระยะครับผม ไม่เคยเข้าอู่นอกนะครับนี่มีอะไรมีปัญหาอะไรครับให้ศูนย์จัดการหมดครับผม <coughs> โทษครับเช็คประวัติศูนย์ได้เลยครับผมรถคันนี้ครับ service มาสุดๆครับผมรถอายุขนาดนี้แทบไม่มีแล้วนะฮะหายากมากๆครับที่จะเข้าศูนย์ทุกระยะครับ มีประกันภัยตลอดครับผม ว้าวๆเลยนะฮะนี่โอ้โห เยี่ยมแจ่มจริงครับได้ฟิล์มวีคูครับยางสภาพดีการขับขี่ยอดเยี่ยมมากครับผมเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างไม่ต้องห่วงแรงสิ้นนะครับสมบูรณ์แบบสุดๆครับผมใช้มารักษามาอย่างดีครับรถในสภาพแบบนี้ฮะโปรไฟล์แบบนี้ไม่ได้มาง่ายๆแน่นอนนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ เดี๋ยวไปชมคลิปทดลองขับกันต่อเนื่องเลยนะครับ ท่านใดสนใจครับผม ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ ใครมองหาอยู่ฮะ บอกคำเดียวครับ พลาดแล้วจะเสียใจฮะ ดีกว่านี้สวยกว่านี้จัดกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ คันเดียวในโลกครับ ติดตามชมกันต่อนะครับ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ผู้บริหารโรงแรมสยามแกรนด์อุดรธานีครับ ตั้งอยู่บริเวณแยกทางออกอุดรสกลครับ ห้องพักสวยงามกว้างขวางสะอาดสะอ้านครับ น่าอยู่มาก ห้องประชุมขนาดใหญ่ คลับเฮาส์ฟิตเนส สระว่ายน้ำ มาพักผ่อนกันได้ครับ ท่านใดมาอุดรธานีก็แนะนำให้มาพักที่นี่ได้เลยครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลย นี่ครับ กุญแจรีโมทนี่ครับ รีโมทมีมาหนึ่งชุดนะฮะ ส่วนกุญแจสำรองนี่ รวมดอกนี้ด้วยจะเป็นสามนะฮะ นี่ฮะ ยิ่งกว่าครบเลยนะครับ เปิดรีโมทครับ อ่า รีโมทใช้งานได้นะครับ นี่ อันนี้เปิด กระจกหลังนะฮะ ชมครับ อ่า เด้งได้ครับผม นี่ครับ ใช้งานได้เลยนะครับ อ่าครับ เข้ามานั่งครับผม เสียบกุญแจครับ เปิดไฟ on ฮะ นี่ไฟ checking ขึ้นครบถ้วนครับ สตาร์ท สตาร์ทติดง่ายแล้วนะครับ ชึ่งเดียวติดครับผม นิ่งเลยนะครับ ปิดประตูรถครับ นี่ครับ เดินนิ่งมากๆเลยนะครับ ผมเปิดแอร์ครับ ผมจะใช้โหมดออโต้ครับ นี่ครับ ออโต้นี่จะทำงานตามอุณหภูมิที่เราตั้งนะฮะ นี่ถ้าต้องการเย็นๆเนี่ยก็หมุนมาต่ำๆแบบนี้ครับ ลมจะแรงครับ เป่าฟิวเลยนะครับ แอร์เย็นเฉียบครับผม ถ้ามันแรงไปเราก็หมุนนะฮะ ปรับอุณหภูมิขึ้นมาครับ ลมจะอ่อนลงครับ นี่ครับ นี่ แอร์ออโต้ครับ ใช้งานได้นะครับ ลมอ่อน นี่นี่ผมเชื่อมต่อบลูทูธไปแล้วนี่ นี่ครับ รีโมทเครื่องเสียง อืม เพิ่มเสียงลดเสียงจากโทรศัพท์อะไรได้หมดครับ รับสายได้เลยครับ เออผมเบาเสียงดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปทดลองขับ อ่า เบาเสียงแล้วนะฮะ อ่า เกียร์นะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม นี่ เข้าเกียร์ถอยหลังต้องผลักมาทางนี้นะครับ ผลักมาทางขวา ดูครับ อ่า เข้าเกียร์ อาร์ ครับ ถอยหลังครับ จับนุ่มนวลมากครับ ไม่มีการกระตุกกระชากกระโดดทั้งสิ้นนะครับ เครื่องเย็นเครื่องร้อนออกตัวได้ทันทีครับ ไม่มีการรอเกียร์นะครับ อ่า ไม่มีการกระตุกนะครับ เข้ามาเกียร์ว่างครับ เกียร์ดีครับ โอ้จับนุ่มมากครับ ห้องโดยสาร นิ่งมากๆครับ รถคันนี้ เดินนิ่งนิ่มมากครับ อืม ดูฮะความร้อนนี่จอดถ่ายนานแล้วนะฮะ ได้สักสองชั่วโมงแล้วครับผม ความร้อนนิ่งๆตรงนี้เลยครับผม นี่ครับ อ่า เข้าเกียร์ดีแล้วนะฮะเนี่ย ไป ทดสอบช่วงล่างกันครับ เดี๋ยวผมจะขับหมุนเป็นวงกลมนะครับ ฟังเสียงพวกบูทพวกลูกหมากพวกช่วงล่างกันนะครับ เอาซ้ายสุดครับผม ไม่มีอีดอาร์ตอีดอาร์ตไม่มีกุกกักเลยนะครับ เงียบแน่นมากครับ ช่วงล่าง ขวาสุดครับ นี่ครับ ช่วงล่าง เงียบดีปกติแน่นฟิตหมดครับผม ไม่มีปัญหาทั้งสิ้นนะครับ ช่วงลงช่วงล่างดีนะครับ การขับขี่ยอดเยี่ยมครับ บอกเลยครับ การขับขี่ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ขับไม่ดีเอามาคืนนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปออกถนนใหญ่ครับ ไปลุยกันต่อฮะเชิญชมกันต่อนะครับ ออกมาถนนใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยครับผม อ่า ตอนนี้อยู่ที่เกียร์ N นะฮะ เข้าเกียร์ D ครับผม ไปเลยครับ ออกตัว เกียร์หนึ่ง สอง สาม พุ่งดีออกตัวดีมากๆครับ เกียร์เปลี่ยนนุ่มครับ ตอนนี้เกียร์สาม สี่ครับผม ไหลลื่นดีมากๆนะครับ อัตโนมัติ สี่ สปีดครับผม อืม เกียร์นี่เปลี่ยนอย่างนุ่มเลยนะครับ ออกตัวไม่มีตื้อไม่มีอืดนะครับผม เครื่องยนต์ฟิตสมบูรณ์ดีมากๆนะครับ ไม่มีการอึดอัดเลยนะฮะ คันนี้นี่เครื่องสมบูรณ์มากครับ ช่วงล่างแน่นครับผม ขับดีครับผม ฟีลลิ่งดีครับผม แน่นกระชับครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม สภาพเยี่ยมๆแบบนี้ครับ ขับชิวๆฮะ สบายมากครับ เนี่ยผมปล่อยมือแล้วนะฮะ นี่ครับ ศูนย์เสริญดีครับผม ยางก็ดีไม่มีหอนนะครับ ยังนุ่มอยู่นะครับผม ใช้ได้อีกระยะใหญ่ๆเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ รถคันนี้ครับ รถสภาพเยี่ยมแบบนี้ครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับผม ไม่ต้องไปทำอะไรเลยฮะ รถมันเข้าศูนย์ตลอดครับผม service ตลอดฮะ จะทำอะไรเจ้าของก็เข้าศูนย์อย่างเดียวครับผม คันนี้ครับ ดูแลมาแบบสุดยอดมากฮะ หายากมากครับ รถอายุคันนี้ปี สองพันสี่ เนี่ยที่เข้าศูนย์มาตลอดครับ ประวัติครบแบบนี้ครับ สามารถเข้าที่ศูนย์บริการ Honda แล้วเช็คประวัติได้เลยนะครับ ว่าทำอะไรมาบ้างครับผม service อะไรมาบ้างครับ เยี่ยมมากๆเลยนะฮะ เครื่องเสียงบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธครับ ขับสบาย relax มากครับ รถแสนกว่าบาทในสภาพแบบนี้ โปรไฟล์แบบนี้หาไม่ได้ง่ายแน่นอนนะฮะ แอร์เย็นและแถมได้ฟิล์มวีคูด้วยครับ โอ้โห แดดเมืองไทยนี่ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ บอกเลยครับ เย็นฉ่ำทั้งคันครับผม เดี๋ยวผมจะรอจังหวะกด kick down ฮะทดสอบการ kick down นะฮะ กดคันเร่งจมนะครับผม เอาละฮะ กดคันเร่งครับ นี่ครับ kick down มาครับผมมาครับ ใช้ได้เลยครับผม เวลากดคันเร่งจมนะครับ เกียร์ก็จะเปลี่ยนลงเกียร์สามนะครับอัตราเวลาเร่งแซงนะครับ มายกขึ้นก็เป็นเกียร์สี่นะครับอ่ามาถอนคันเร่งขึ้นเร่งแซงแล้ว สมบูรณ์ครับไม่มีอะไรครับ ไม่ต้องเป็นห่วงแรงสิ้นครับ ยอดเยี่ยมเลยนะฮะ perfect สุดๆครับ ไม่รู้จะบรรยายอะไรต่อแล้วฮะ รถมือเดียวซื้อสด มีประกันภัยด้วยนะครับ ถึงกลางปีหน้าเลยครับ ฟิล์มวีคูรอบคัน เข้าศูนย์บริการทุกระยะ โอ้ รถโปรไฟล์แบบนี้ หาไม่ได้อีกแล้วครับ สุดยอดครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจนะครับ รถคันนี้ครับ ยกหูโทรมาคุยกันได้เลยครับ อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของครับ โทรมาคุยกันได้ครับผม เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ จะมารับเองหรือจะให้ขับส่งบอกได้เลยครับ รถคันนี้การันตีสภาพครับ สุดยอดครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยดีเสมอมานะครับ ขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า สองหมื่นห้าพัน ท่านแล้วครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม